ดูทีวีมานานแล้ว
ฮะเชิญฮะ
น้าเน็กต้องใส่แว่นประจำเลย
ฮะ อ๋อ
สายตาสั้นหรือเปล่าคะ
เวลาถอดคนก็ไล่ให้กลับไปใส่เหมือนเดิมนะฮะ
เป็นเอกลักษณ์ใช่ไหมคะ
ใช่ฮะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ไอ้ถอดเนี่ยไม่ใช่ปัญหาหรอกพอถอดแล้วก็เออใส่อย่างเดิมอะไรเงี้ย เจ็บมานับครั้งต่อครั้งแล้วเพราะนั้นแมมตอนนี้คุณทำอาชีพอะไร
เป็นพนักงานการตลาดค่ะ
อ๋อวันนี้ไม่ต้องทำงานนะฮะ
วันนี้ตั้งใจหยุดเลยค่ะ
หยุดมาเลยนะฮะ โอเคบอกเพื่อนๆที่บริษัทหน่อยสิฮะกล้องสีแดงเนี่ยฮะ
อยากรวยต้องมาค่ะ ถ้าอยู่บ้านไม่ได้ตังค์แน่
มาเลยครับ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย
โอเค รวมกันได้เก้าสิบไปเลย โอ้โหเจ็ดสิบห้าไม่พอครับเอากลับบ้านมา ม้วนเดียวจบเลยนะฮะรอบแจ็คพอตเป็นของแหม่มแล้วนะครับมาลุ้นกัน แหม่ม
ค่ะ
คุณบอกผมสิครับว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่
ถ้าได้เนี่ยส่วนหนึ่งความตั้งใจเดิมตั้งแต่เริ่มดูรายการนี้มาค่ะ ต้องทำบุญ
ทำบุญสักสองสามร้อยบาทนะฮะ
เยอะอยู่ค่ะ เยอะอยู่เยอะอยู่
แจ็คพอตแตกก็ไม่น้อยนะฮะขอให้โชคดี
ค่ะ
คุณแหม่มครับ ถ้าคุณทายราคาของที่พักที่กาญจนบุรี เซ็ตแคมปิ้งเดินป่า และมอเตอร์ไซคันนี้ได้ ก็รับทั้งหมดนี้กลับบ้านไปได้เลย
สามแสน สองหมื่นห้าพัน
เธอตอบมาแล้วครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท คุณมีตัวช่วยช่วงราคา สองหมื่น บาท เพราะนั้นเรามาลุ้นกันเลยครับเท่าไหร่บอกมาเลย แหมคุณทายต่ำไปหน่อยฮะมัน สามแสนหกหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด บาทครับถือว่าใกล้เคียงนะครับอ่ะขอบคุณที่มาร่วมสนุกนะครับ